ต้มน้ำเต้าหู้ยังไงไม่ให้เหม็นเขียวและแยกชั้นขอบอกเลยว่าทำได้ทำขายกำไรมหาศาลจ้ะ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะใช้น้ำเปล่าทั้งหมดนะคะ4กิโลนะคะใช้ถั่วเหลืองกระเทาะเปลือกออกแล้วนะคะเอาไปล้างทำความสะอาด500กรัมล้างหลายๆน้ำเป็น10 10น้ำเลยตัวเองแช่ค้างคืนทิ้งไว้เลยค่ะและทีนี้ถั่วลิสงนะคะ1ขีดแช่น้ำไว้นะคะแล้วก็เอาเปลือกแดงๆออกทีนี้ตอนเช้ามานะคะเอาไปล้างอีกให้หลายๆน้ำพักให้สะเด็ดน้ำแล้วทีนี้เราจะมาแบ่งปั่นใส่โถปั่นเลยค่ะ ใส่โถปั่นแบ่งให้แบบแบ่งปั่นหลายๆทีนะเครื่องปั่นเราจะได้ไม่ทำงานหนักแล้วก็ใส่ถั่วลิสงที่เราแกะเปลือกออกแล้วนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่อยๆใส่ไปเราจะใช้น้ำขวดแบบนี้เลยนะตัวเอง น้ำทั้งหมด4กิโลนะจ๊ะค่อยๆปั่นกันไปปั่นทีละครึ่งนะคะปั่นทีละหน่อยเครื่องจะได้ไม่ทำงานหนักนะตัวเองพอปั่นได้แล้วเราก็จะมากรองใส่หม้อที่เราพร้อมที่จะเอาไปต้มเลยนะคะกรองผ่านตะแกรงแล้วเอาผ้าขาวบางรองอีกชั้นหนึ่งนะคะเทลงไปแล้วก็บิดตามภาพเลยตัวเองล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ก็ค่อยๆปั่นกันไปจนหมดเลยค่ะแล้วกากที่เราได้เรายังไม่ทิ้งนะเราจะเก็บไว้ปั่นรอบที่2ค่ะน้ำเต้าหู้ของเราจะได้เข้มข้นนะคะทีนี้พอเราปั่นหมดทุกสิ่งอย่างแล้วนะกากเราปั่นรอบ2ค่ะเพราะว่าน้ำตั้ง4กิโลเราทยอยใส่ไม่หมดใช่ไหมเราก็มาปั่นนะคะเอากากมาปั่นอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆ ทยอยใส่น้ำเข้าไปให้ท่วมนะคะโถปั่นของเรามันจะได้ปั่นง่ายๆใช้น้ำขวดแบบนี้เลยนะคะน้ำเปล่าทั้งหมดเนี่ย4กิโลนะตัวเอง ทำไปจนหมดเลยพอปั่นเสร็จปุ๊บ ใส่ใบเตยไป3ใบค่ะน้ำมันใส่ไม่หมดใช่ไหมเอาน้ำที่เหลือมาใส่ให้ทั้งหมดเลยค่ะเอาไปตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนคนตลอดเวลาห้ามละมือไปไหนเลยนะคะเดี๋ยว น้ำเต้าหู้ของเราจะไหม้ซะก่อนแล้วมันจะแยกชั้นเป็นก้อนๆคนตลอดเวลานะคะพอเขาควันขึ้นแบบนี้แล้วนะคะแปลว่าเขาสุกแล้วเราจะ กวนต่อนะคะอีก10นาทีเพื่อให้มั่นใจว่าเขาสุกชัวร์แล้วก็ตอนนี้กลิ่นของถั่วเหลืองหอมฟุ้งเลยในตัวเองเห็นป่ะฟองเต้าหู้มันขึ้นมาเป็นแผ่นๆแบบนี้อะค่ะทีนี้ เราก็พร้อมหม่ำกันได้แล้วค่ะเราจะไม่ทำน้ำเชื่อมนะแต่ถ้าเพื่อนทำขายอะวิธีการทำน้ำเชื่อมก็คือสัดส่วน1ต่อ1เช่นน้ำเปล่า1กิโลน้ำตาลทราย1กิโลเอาไปตั้งไฟให้เขา เดือดและน้ำเชื่อมข้นก็พร้อมขายได้เลยจ้ะเครื่องเคียงตามชอบนะคะลูกเดือยถั่วแดง เม็ดแมงลักอะไรตามชอบเลยค่ะ อันนี้เราทำกินเนาะใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลทรายคนไปได้เลยค่ะอร่อยมากๆ